ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่ร้านอาหาร ชื่อร้านวัน จันทร์นะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารแบบว่าเป็นพื้นเมือง ขอบอกว่าเด็ดมากต้องมาลอง เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยที่เมนูแรก อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะ เป็นข้าวตัง ข้าวตังหน้าตั้งเหรอ ข้าวตังอะไรอ่ะเฮียโบ๊ทนี่ข้าวตังอะไรอ่ะ
ข้าวตังหน้าตั้ง
ข้าวตังหน้าตั้งเขากินอย่างนี้ใช่ไหม มาชิมกันเลย อร่อยมาก คือแบบ ไอตัวลาบมันจะหวานหวานนะ อุ๊ยอร่อยมากเลยเนี่ย อร่อยอ่ะ ชอบอ่ะ ลองชิมดิน้องเดีย อร่อยมาก ทีเด็ด อันนี้ต้องสั่งด่วนเลิศมากๆ ต่อมา เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้ อันนี้เป็นแกงเหลือง แกงเหลืองใช่ไหม อร่อยอ่ะ ชิมไปแล้ว อร่อยมากๆด้วย รสแบบจัดจ้านแล้วก็ออกจะแบบว่าหวานหวานเค็มๆ หอม หอมเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะเครื่องเทศอะไรอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก หืม ทีเด็ด โอเค ต่อมา อันนี้เป็นอะไรอ่ะ แกงเฮียโบนนี้อะไรอ่ะ
มี แกงกะทิปู
อ๋อ แกงกะทิปูต้องกินกับหมี่
กินกับหมี่
กินกับหมี่ แกงกะทิปู กินกับหมี่ บีบยากอ่ะ นี่ทีเด็ด ชึบ ขอคำใหญ่ๆเลย เพราะว่ารุ่นเราต้องคำใหญ่ๆ เหมือนหอมใบอะไรสักอย่างหนึ่งอะใบชะพูอะ
ใบโหระพา
ไม่ใช่ของผ้า หอมมาก แล้วดูดิมีไข่ปูด้วยอะอร่อยอะ
เออมีใบชะพู
เลิศ เลิศมากๆ อันนี้เป็นเต้าหู้ผัดอะไรนะ เหมือนเกลือ เต้าหู้ผัดพริกเกลือ สดาชอบกินเต้าหู้อยู่แล้ว เหมือนออกเค็มๆแล้วเต้าหู้แบบว่ากรอบและนุ่มข้างใน อร่อย กินกับข้าว เลิศ อันนี้เป็น คั่วกลิ้ง ทำไมข้าวโซดายังไม่ได้ ไม่ยอมตักข้าวให้โซดา คั่วกลิ้ง อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยกับข้าวอ่ะ ทีเด็ดมากๆ และอีกอย่างหนึ่ง
ชอบกินข้างหลัง
อย่าง สุดท้าย เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องขอข้าวนิดนึง นิดนึง อย่างสุดท้ายนะจ๊ะขอบอกว่าเป็นของที่เด็ดเลยหมูห้องหรือหมูห้องหมูอะไรสักอย่าง ขอบอกว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบมานี่ต้องสั่ง นี่ เดี๋ยวเรามาชิมใส่น้ำนิดนึง นี่มาดูชัดๆตรงนี้ ทะเลาะอะไรกันเนี่ยเหอะ คนที่มาด้วยกันทะเลาะกันด้วย
ฟึดฟัดงุนงัน
จะเป็นแบบว่า หอมหอมพริกไทยแล้วก็ออกหวานหวานเบาๆเค็มๆอร่อยอ่ะ ชอบ อร่อยทุกอย่างอ่ะ
เอ้ยข้าวทำไมไม่ให้เกาวะ
หมูนุ่ม หมูนุ่มมากๆแบบ เลิศมากๆโอเคเดี๋ยวนี้จะไปแล้วฝากไว้ด้วยร้านวัน จันทร์ขอบอกกับข้าวอร่อยทุกอย่างที่สั่งมาที่แนะนำไปคือเด็ดทุกอย่างเลยจริงๆอุ้ยจะเป็นลมแต่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะโอเคไปแล้วนะบ๊ายบายเดี๋ยวกินต่อก่อนบ๊ายบาย